มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะ ขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยค่ะ ทางช่องได้เลขเด็ดเลขอั้นจากเจ้ามือดังนะคะ งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขอั้นจากเจ้ามือดังงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดเลขอั้นอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขอั้นนะคะ ตัวแรกค่ะ เป็นเลขสองตัวนะคะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ เตรียมกระดาษจดไว้ได้เลยนะคะ หวยมีไม่เยอะค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เลขสองตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยค่ะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ เลขสองตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกนะคะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เลขอันจากเจ้ามือดังนะคะ งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เลขสองตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลขสองตัวสุดท้ายนะคะ สำหรับเลขอั้นจากเจ้ามือดังงวดนี้ค่ะ เป็นสองตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็นสองตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ